สวัสดีครับ ครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับแล้วก็หงมู่ไชน่าเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่เกาะไหหลำนะครับเราอยู่กับไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยไม่ใช่ว่าปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างเดียวท่านผู้ชมยังมีการเลี้ยงสัตว์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงนะฮะอันนี้คือแปลงที่เขาใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่ามากที่สุดเลยผู้เลี้ยงสีทน
ครับ
ตัวนี้เขาเลี้ยงอะไรบ้างครับเนี่ย
เลี้ยงนกยูงไก่ต๊อก
นกยุงไก่ต๊อกมีนกพิราบ
ครับผม ครับนกพิราบเยอะแยะ
เนาะนี่เป็นเศรษฐกิจได้ทั้งนั้นเลย เราอยู่ในเกาะไหหลำนะครับแล้วก็ซึ่ง เราจะต้อง ใช้ประโยชน์จากการที่เรามาครั้งนี้นะครับเราจะมาดูเป็นแนวทางนะครับว่าเขาเลี้ยงอะไรเนี่ยนกพิราบท่านผู้ชม ในจีนนี่เขานิยมรับประทานนกพิราบด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจ
ครับผม
สัตว์เศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งที่เขาปลูกเพื่อกินนะครับเพื่อกินนี่มีไก่ต๊อกท่านผู้ชม ไก่ต๊อกอันนี้ก็คือในประเทศไทยเนี่ยเราเลี้ยงไก่ชนกันเยอะก็อาจจะเอาไป
นกยูง
adapt นะฮะเอาไปประยุกต์ใช้ก็คือในประเทศไทยเนี่ยเราสามารถที่จะเลี้ยงไก่ชนด้านล่างได้เลี้ยงไก่เนื้อ
ครับ ไก่เนื้อไก่ไข่ได้หมดเลย
ไก่ไข่ได้หมดเลย ในนี้ มันก็เป็นการพรางแสงโดยอัตโนมัติพรางแสงโดยที่ไก่เราก็เนาะอยู่ในร่ม
เดินได้ล่ม
แต่ก็ไม่ได้ร่มเยอะเกินไป นะครับร่มประมาณนี้เลยกำลังพอดีนะดูโดยรวมนะครับอ่ะอยากให้พาท่านผู้ชมมาดูนิดนึงไอ้ที่เขาเปิดเพลงเนี่ยเปิดเพลงให้ไก่ให้นกนะ
ให้นกฟัง
ให้นกฟังโอ้โห เชื่องขนาดนี้เลยท่านผู้ชม ดูครับดู อันนี้คือนกยุงนะฮะนกยุงของแท้ๆนะจะเป็นนกยุงสายพันธุ์อินเดีย ถ้าออกสีฟ้าอย่างเงี้ยสายพันธุ์อินเดียสีน้ำเงินนะแต่ถ้าเป็นสีเขียวนี่จะเป็นนกยุงสายพันธุ์ไทยสายพันธุ์พม่านะครับอันนี้เป็นของไทยนี่ถ้าสีเขียวก็คือว่าเป็นสัตว์สงวนผิดกฎหมายนะครับถ้าจะเลี้ยงต้องมีใบ
อ๋อ
อนุญาตแต่ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องมีใบอะไรเลยมันเป็นนกยุงสายพันธุ์อินเดีย สามารถที่จะเลี้ยงได้เลย นกยุงนี่ขายไอ้ตรงขนด้านหลังมันนะ เขาสามารถขายขนได้นะครับขนด้านหลัง ที่มันลำแพนนะ
อืมใช่ใช่ใช่
ขายได้เลยขายลูก ก็ได้นะครับเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญ ก็มาดูนะครับอันนี้น่าสนใจ เนี่ยไม้ฮวงหัวลี่สุดท้ายปลายทางมาคือผลประโยชน์หลักสำคัญที่สุดก็คือไม้ฮวงหัวลี่นี่ที่เป็นมูลค่าเพิ่มสูงตัวนี้นะครับ แล้วฮวงหัวลี่ได้อะไรบ้างฮวงหัวลี่ก็ได้ปุ๋ย ปุ๋ยดีมากก็คือขี้ไก่นี่แหละ
ที่ไก่นี่แหละ
ขี้ไก่ขี้นกนี่แหละคือสุดยอดของปุ๋ยแล้ว ในประเทศเวียดนามเขาใช้ต้องไปซื้อขี้ไก่ไข่นะเอามาเป็นขี้ไก่แกบอะ
ครับผม
เอามาลงสวนทุกปีต้องมาลงแต่สำหรับตัวนี้
ปีหนึ่งละครั้ง
แล้วสังเกตดูนะฮะใบเขียวปือท่านผู้ชมใบเขียวปือแบบอุดมสมบูรณ์มาก อันนี้ต้นไม้อายุน่าจะสักประมาณ 2-3 ปีได้นะประมาณ 3 ปีรุ่นนี้
ครับผม 3 ปี
3 ปีท่านผู้ชม10 ปีขุดขายได้จริงเนี่ยต้นละหมื่นที่บอกว่าต้นละหมื่นนะครับ1ไร่1ล้านบาท10ไร่10ล้านบาททำได้จริงนี่ครับ น่ารักมากนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยนกยุงของเรา
นกยูง
นกยุงของเรา เดี๋ยวพ่อสีทนจะหลอกมันไปจัดการสักตัวหนึ่ง ทอดกระเทียม
ทอดกระเทียม
พริกไทยนะฮะอร่อยมากตัวนี้
<laughs>
พูดล้อเล่นนะครับล้อเล่นอันนี้เราไม่กินนะเพราะว่าสวยงามแบบนี้เราไม่กินนอกจากมันจะตายนะ
ครับผมนอกจากมันจะตายแล้วจะกินได้
โอ้ร่มรื่นนะครับร่มรื่น
โอ้โหเยอะแยะเลย
เดี๋ยวนี้มีไก่บรามัส
ไก่
โอ้โหนี่มีไก่แฟนซีไก่สวยงามท่านผู้ชม
โอ้
เอาเข้าไปนะฮะ
เนอะ
โต๊ะเก้าอี้นี่ไม่เหลือนะครับไม่มีเหลือ
<laughs> ไม่มีเหรียญแล้ว
รับรองปีนขึ้นมาหมดแล้ว เก้าอี้ไว้ให้ไก่นั่งนะครับ นี่ สุดยอดเลย
มีความสุขด้วยโอ้โหฟังเพลง
ไก่นี่เป็นไก่แฟนซีสวยๆท่านผู้ชมสวยงาม ไก่สวยงาม เลี้ยงได้ทุกอย่างเราสามารถเลี้ยงห่านได้เนาะเลี้ยงห่านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไรก็ได้ทุกอย่าง
ครับผม ได้ทุกอย่าง
ก็นี่น่าสนใจอันนี้อีกเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับอยากให้เกษตรกรดูไว้นะฮะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการทำเกษตรยั่งยืนเกษตรผสมผสานเรามีรายได้จากพวกสัตว์ปีกพวกนี้พวกนกนะครับพวกนกพวกสัตว์ปีกพวกไก่เป็ดห่านอะไรก็แล้วแต่ที่เลี้ยงอยู่ในนี้ได้เนี่ยดูรั้วครับดูรั้วนิดนึง รั้วก็จะเป็นรั้วเหล็กสำเร็จรูปนะครับแบบนี้ แล้วด้านบนเขาก็จะมีตาข่ายกั้นไว้ ผลประโยชน์หลักสำคัญที่สุดก็คือเราจะได้จากไอ้ไม้ฮวงหัวลี่ที่ราคาแพงนะครับไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้ไม้ข้างในเนี่ยขายได้แน่นอน1ไร่1ล้านบาทได้แน่นอน10ไร่10ล้านบาทได้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ